แพ็คใส่กล่องลูก มีสีอะไรบ้าง
มีสีแดงด้วย ชู ฉี โฟ
Four แล้วอะไร Four แล้วอะไรอ่ะ Four แล้วอะไร
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเหรอโอ้แม่แม่อย่ากวนเนาะ อ่ะ four แล้วอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไฟ โอเคเลย ไฟ อะไรที่ไม่มีต้องไม่ต้องสุดโอ้
ไม่เป็นไรลูกหยิบขึ้นมา กล่องมันใหญ่เกินนะเนาะ
ใช่คนใจเกิน
Five แล้วอะไร
สี
Six แล้วอะไรล่ะ
Seven
Seven แล้ว
Five
เอาเซเว่นแล้วอะไร เอา
eight
โอ้ Eight แล้วก็อะไร
seven two
Nine ดิ
nine
Nine แล้วอะไร Nine แล้วอะไร
อะไร
Nine แล้วอะไร
ten
Ten แม่ว่ามันเกินสิบแล้วนะ ใครได้ถุงนี้ไปนี่ น้องเสือแถมให้ใช่ไหม
ไม่ไม่แถม
เอาแถมแล้ว
จะให้อันนี้ของสูตรเลย
เดี๋ยวเราต้องไปส่งไปรษณีย์ไงลูก
อันนี้ของสูตรหมดเลย
อ่ะหรอไม่ให้เขาซะงั้น ก็ช่วยแม่แพ็คของไง แพ็คของส่งไงลูก
ไม่อันนี้ของเสือหมดเลย
มันคืออะไร
ฟองน้ำสีฟ้าของเสือ
ส่งน้ำซิดว้าวของเสือเหรอ
ใช่
มิสซิสว้าวพูดสิ
ไม่ใช่ว่าของเสือหมดเลย
มีสีอะไรบ้าง เอาออกมาให้ดูสิ
ไม่ให้
อ๋อขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ขอดูหน่อย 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 มีมีสีอะไรบ้าง
ให้อันเดียว
มีสีอะไรบ้าง ถือมาสิ ถือ ถือ
ถือให้เดียว
สี blue แล้วสีอะไรอีก สีสี blue แล้วสีอะไรอีก
ไม่ให้ เออไม่ให้
ให้ความร่วมมือหน่อยนะ
ไม่ได้
เอาสี blue กับสีอะไรนะหยิบมาสิ มีสีอะไรมั่ง
เลย ให้เป็น ให้เป็นสองแสงสองสี
อืม ไหนบอกป้าป้าดิ มิสซิสว้าวมีสีอะไรบ้าง
สีแดงกับสีวูครับ
อ๋อ มีสองสีนี่เนาะ สีแดงกับสีฟ้า
ใช่
อ๋อ สีแดงกับสีฟ้าราคาเท่ากันเลยเนาะ สีฟ้าใช้กับงานบ้าน ใช่ไหมสีแดงใช้กับรถมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกอะไรได้หมดเลยเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก้อนละกี่บาทลูก
เออ
สามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาท
สิบก้อน
สิบก้อน
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
น้องเสือฝากไว้เท่านี้นะครับ บอกสิ
ครับ โอเค
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ